สวัสดี หลังจากที่พิมมี่ห่างหายไปนานวันนี้ก็กลับมาเจอกับพิมมี่อีกแล้ว เย้ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ของพิมมี่เอง หลายๆคนที่เคยเล่นเซิร์ฟของพิมนะคะ อาจจะคิดว่าพิมพ์ปิดเซิร์ฟไปแล้ว ไม่ใช่หรอกค่ะ คือพอดีไปเคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับปลั๊กอินของเซิร์ฟเนาะ ก็ รอลุ้นกันดูว่าตอนนี้เซิร์ฟกำลังจะเปลี่ยนปลั๊กอินเป็น 1.4.2 แต่ว่ายังคิดกันอยู่ว่าจะเปิดอีเวนต์นี้ก่อนหรือว่า จะ เปลี่ยนเป็น 1.4.2 แล้วค่อยเปิดอีเวนต์ แต่วันนี้คืออย่างที่บอกมาแนะนำอีเวนต์นี้ใช้เวลาสร้างกัน 1 วัน เป็น 1 วันที่เหนื่อยมาก เป็นไข้ด้วยตอนนี้ <laughs> อาจจะได้ยินเสียงสูดน้ำมูกนิดนึง <laughs> ค่ะ ก็สำหรับอีเวนต์ของเรานี้ก็มีทั้งหมดอยู่ 5 ด่าน จะบอกอีเวนต์เราไม่ธรรมดานะ ถึงแม้จะใช้เวลาสร้างไม่นาน แต่ไม่ธรรมดานะ เรากะจะเปิดว่าให้เป็นการชดเชยที่เซิร์ฟปิดนะคะ ตอนแรกคือเริ่มต้นเราจะ TP ทุกคนมา ไว้ตรงนี้ เสร็จแล้วพอถึงเวลาแล้วก็ทุบ ทุบ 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 ทุบนี้แล้วก็ปล่อยให้ทุกคนวิ่งขึ้นไป วิ่งไปหาดวงจันทร์ ปีนขึ้นไปหาดวงจันทร์ เป็นกระต่ายไม้จันทร์ ไม่ใช่แล้ว ปีนขึ้นมาวันนี้เสร็จแล้วก็จะเจอกับนี่ด่านแรกเลย ก็คือ เป็นด่านที่เราต้องกระโดด จุ๊บ ให้ตกลงมาลงลาวา ไม่ใช่ ตกลงมาตรงนี้ค่ะ นี่แท่นสีฟ้าให้ได้ แต่เอ๊ะ มันจะตกลงมาง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ เป็นไปไม่ได้ เห็นแท่นของโกสโตนที่ลอยฟ้าไหม เอ๊ะ มันก็มีไว้กระโดดนะ แต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะ ถ้ากระโดดตรงนั้นทำไมไม่กระโดดตรงนี้ ง่ายกว่าใช่ป่ะ กระโดดตรงแท่นเหมือนแท่นว่ายน้ำ ก็ลองมาไขปริศนาเองนะคะ ลองมาเล่นอีเวนต์เราเองนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ด่านที่2ค่ะ ด่านจัมป์ก็คือด่านกระโดด เอื้อ เอื้อ ต้องกระโดดนะคะ เริ่มตั้งแต่แท่นนี้นะคะ มาเรื่อยๆ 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 จัมป์ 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 กระโดดกันเข้าไปค่ะ กระโดดก็อาจจะกระอักน้ำลาวากันไปบ้างใช่ไหม แล้วก็จะมีน้ำให้จุ่มค่ะ เป็นหมูจุ่มอยู่ตรงกลางนี้ โอ้โห น้ำเดือดน้ำร้อนได้ที่เลย ไม่ใช่ จนผ่านด่านมาก็จะพบกับด่านที่3แต่จะบอกว่าทุกด่านของเรานะมีของแจกนะ ไม่ใช่ว่าต้องผ่านด่านให้ครบ ไม่เกี่ยวเลย ต่อมาด่านที่3ก็ จะเป็นด่านของเขาวงกต นี่เขาวงกตของเรา จะต้องผ่านด่านนี้ไปให้ได้นะคะ ถ้าผ่านไม่ได้ก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ จะบอกว่าถ้าตายปุ๊บต้องกลับไปเริ่มอีเวนต์ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ผ่านมาตรงนี้ให้ได้ พยายามอย่าให้ตายกันนะทุกคน สู้ๆ พอถึงด่านนี้แล้วก็จะพบกับด่านต่อไปนะคะ อันนี้สำหรับแอดมินนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะพบกับด่านต่อไป เป็นด่านรองสุดท้ายนะคะ เป็นด่านที่4เราต้องปีนป่ายขึ้นไปค่ะ ปีน ปีนกระดึบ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  ชี้ปีนขึ้นมานะคะ เอ๊ะ แต่แปลกไหมว่าด่านที่4ทำไมถึงปีนขึ้นมาง่ายจังไม่เห็นมีอะไรเลย บอกแล้วว่าอีเวนต์เราไม่ธรรมดา ต้องลองเล่นเอง นี่ ยังไงก็ท้าให้ลองเล่นเองอ่ะ เราจะไม่บอกหมดอะบอกหมดก็ไม่หนุกดี บอกหมดก็ไม่หนุกใช่ไหม ต่อไปมาถึงด่านสุดท้าย นี่ด่าน PVP แต่ด่านนี้นะคะ พอใครมาถึงด่านสุดท้ายนี้ จะต้องมาเข้าตรงนี้ เข้าประตูที่เราทำไว้นะคะ เราจะให้ด่านสุดท้ายเนี่ย เล่นได้แค่6คนสุดท้ายที่เข้าช่องพวกนี้ให้หมด เข้าหมดปุ๊บเราก็จะทำการ TPA นะคะ มายังด่าน PVP ค่ะ นี่คือสนาม PVP หรือด่านของอีเวนต์ด่านสุดท้าย นี่ สวยปะล่ะ ลาวาจ๋าอะไรอย่างงี้ คือต้องให้6คนสุดท้ายเนี่ยทำการ โจมตีกันจึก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 แข่งแย่งชิงดีชิงเด่น เอื้อเอื้อเอื้อกันนะคะ ก็ ให้เหลือคนสุดท้ายผู้รอดชีวิตคนสุดท้าย คนนั้นแหละก็จะได้รับของรางวัลนะคะ คือหลังจากที่ทุกคนนะคะเล่นใช่ไหมทุกด่านมีของรางวัลค่ะ แต่ว่าด่านสุดท้ายนี้เราจะให้คนที่ชนะเลิศอันสูงสุดเนี่ยได้ของรางวัลไปอีกก็คืออัญมณี คือบล็อกอัญมณี1บล็อกเงินบล็อกทองบล็อกเพชรนะคะ ก็ให้ไปเลย อาจจะมีชุดอีกก็ได้ก็แล้วแต่การพิจารณาเนาะ สุดท้าย จะถามว่าคนอื่นทำไงอ่ะ คนที่ไม่ชนะ เราก็ ทำการนะคะ เก็บกดแล้วก็นำพวกเขานะคะ มาชมการ PVP แต่ว่าชมเฉยๆมันก็ไม่สนุกสินะ เราก็เลยจับการจัดเครื่องยิงธนู ปั่นไส้ค่ะ ยิงแม่งเลย ยิงแม่ง ยิงแม่ง เหยียบ ยิงแม่ง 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 ยิงแม่งเลย เหยียบยิงเลยนะคะ ยิงลงไปค่ะ ทำการก่อกวน6คนสุดท้ายอย่างหมั่นไส้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสนามอีเวนต์ของเรานะคะ ก็ลองติดตามดูนะ พิมมี่ก็จะมาบอกอีกครั้งนะคะว่าเราจะเริ่มทำการจัดอีเวนต์เมื่อไหร่ โชคดีก็จะเป็น 1.4.2 ถ้าโชคร้ายหน่อยก็จะเป็นตอนเซิร์ฟยังไม่อัปเกรดเป็น 1.4.2 ก็คือยังเป็น 1.3.2 นะ ก็มาลองดูนะจ๊ะ ขนาดแอดมินด้วยกันเองนะคะ เล่นค่ะ ตั้ง1ชั่วโมงหรือ2ชั่วโมงกว่าจะผ่าน อีเวนต์ของเราทั้งหมดก็นะ รอคนเก่งมาท้าประลองสนามนี้อยู่เนาะ วันนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อน ขออนุญาตไปพักผ่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย